ไม่ได้นอกใจค่ะ ยังไม่มีใครเลยค่ะ จบแต่ที่ร้านแน่นอนค่ะ ไม่ได้ไปไหนค่ะ กอด เท่าที่รู้ไม่มีนะคะ ได้คุยหรือเปล่า ก็ อืม อันนี้ไม่ตอบแล้วกันนะคะ อันนี้ไม่ตอบแล้วกันค่ะ
เมาฉ่ำยำบันเทิง
ทุกๆครั้งที่มีดราม่าเรื่องนิกกี้ นิกกี้ไม่เคยออกมาแก้ตัวเลย วันนี้แจมขอออกมาพูดแล้วกัน มันก็เป็นคนดีจะตาย ทุกคนเชื่อแจมว่านิกกี้เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น เขาโตแล้ว อืม เขาไม่ได้เป็นเหมือน น้องก็เคยพูดเองว่าเขาไม่ได้เหมือนในข่าว เขาคุยกันมันไม่ลงล็อกหรืออะไร มันเกี่ยวกับตัวเขาสองคนเองหรือเปล่า จะให้แบบว่า อ่า ไม่ใกล้ใครเลยอะไรเงี้ย มันก็ มันก็ไม่ได้ถูกไหม ข้างเหมือนเป็นเพื่อนน้องด้วยค่ะ มีเพื่อนน้องด้วยนะคะ เหมือนมีคนรู้จักน้องอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ได้คุยหรือเปล่า ก็ อืม อันนี้ไม่ตอบแล้วกันนะคะ อันนี้ไม่ตอบแล้วกันค่ะ ไม่มีกิ๊กกักอะไรทั้งนั้นนะคะ ไม่มีค่ะ จบแต่ที่ร้านแน่นอนค่ะ ไม่ได้ไปไหนค่ะ กอด เท่าที่รู้ไม่มีนะคะ ที่น้องบอกกระจ่างตอนตีห้าละครับ เอ่อ อันนั้นก็ ก็เรื่องของน้องแล้วกันค่ะ เอาให้เป็นเรื่องของน้องแล้วกันนะคะ ไม่ได้นอกใจค่ะ ยังไม่มีใครเลยค่ะ <laughs> โดนด่าตลอดใช่ มันทำอะไรก็ผิดเนี่ย เราอย่าไปตัดสินใครเพียงเพราะรูปรูปเดียวหรืออะไรอย่างเดียวสิคะทุกคน จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ คือมันไม่มีการแบบเหมือนกอดกันโอบเอว มันไม่มีอยู่แล้วค่ะ นิกกี้ไปเที่ยวนะคะ ไปกับแจมอะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างจะดูแลตัวเองค่ะ อ่า แต่อย่าให้แจมพูดเยอะไปกว่านี้เลยค่ะ นะคะ ว่า อ่า เรื่องของเขามันเป็นยังไงเนาะ ทุกคนก็รู้เวลามีข่าวมีอะไรมา เขาก็รับจบ อืม ไม่ว่าเรื่องจริงเป็นยังไง เรื่องจริงของบางคนแจมก็ยังรู้เลย แจมก็อยากให้นิกกี้ออกมานะ แต่ว่านิกกี้ก็ไม่พูดเพราะว่า อืม ออกมาไม่ได้ <laughs> มันออกมาพูดไม่ได้อะค่ะ เพราะว่าเขาเป็นคนชอบปกป้องผู้หญิงนะคะ ที่เขาคบ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ